พันตำรวจโทเสกสิริภาคพันธ์รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรดงเจริญจังหวัดพิจิตรครับชายคนหนึ่งมีภรรยาสองคนครับ
คุณตำรวจอยู่ที่โรงพักเจ๊สองคนนี้ก็ขึ้นมา
เอาเลยครับมาทำอะไรกันครับมาแจ้งความเหรอครับ
ไม่ใช่
มาร้องเรียน
ไม่ใช่
มาลงบันทึกประจำวัน
ไม่ใช่
เอ้าแล้วมาทำอะไรกันครับเนี่ย
นี่เมียน้อยฉันเมียหลวงผัวฉันไปติดตังเมียน้อยนี่ฉันอยากจะถามว่าฉันกับเมียน้อยใครมีดีกว่ากัน
เฮ้ยมาถามอะไรแบบนี้กันที่นี่ล่ะเจ๊
โอ้ แล้วผมจะรู้ได้ไงวะเนี่ย
ต้องรู้สิคุณเป็นตำรวจอะคุณก็ต้องรู้สิ
ไม่รู้หรอก
เอาเราอะแล้วเขาจะรู้ได้ยังไงฮะฉันก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วโอ้ย
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเมียน้อยเมียหลวงเอาเฮ้ยใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
โอ๊ยก็ไอ้นั่นอะมันโง่ถ้าเป็นผู้ชายคนอื่นนะเขาก็ต้องเลือกฉันอยู่แล้วแกอย่ามาเพ้อเจ้อได้ไหมไอ้อะแกอ้างผู้ชายคนอื่นไม่ต้องผู้ชายคนอื่นหรอกผัวแกเห็นอยู่ก็เลือกฉันอ้าวนี่ก็บอกแล้วไงว่าไอ้นั่นมันโง่ลองเป็นผู้ชายคนอื่นสิเขาก็ต้องเลือกฉันอยู่แล้วแกอย่ามาพูดอะไรลอยๆได้ไหมไอ้อะผู้ชายคนอื่นจะบ้าเหรอฮะ นี่ไงคุณตำรวจไงผู้ชายคนอื่น
เอาถึงตัวแล้วว่ะ
ฉันจะพิสูจน์ให้ดูแล้วแกจะพิสูจน์ยังไง นี่
พิสูจน์งี้ว่ะว้ายโอ้ยจอหนังกลางแปลงว่ะเฮ้ยมาแล้ว
แกเปิดของแกสิแกจะบ้าแกจะเปิดทำไมเล่าเปิดสิเอาช่วย
สองจอมาชันกันเลยว่ะหนังบูทั้งคู่เลยเฮ้ย
เปิดสิที่จะบ้าคุณก็จะบ้าปากคุณได้
ว้ายพูดไม่ได้ว้ายได้พูดอะไรเล่าพูดว่าสนุกทั้งสองเรื่องเลยเอางี้ละกันอุ้ย
เถียงกันไปเถียงกันมาสักครู่หนึ่งเขาก็โชว์ของลับกันครับเขาเปิดขึ้นมาทั้งคู่เลยครับให้ผมตัดสินว่า ของใครดีกว่าของใคร ผมเป็นตำรวจนะครับผมจะตัดสินไม่ได้หรอกครับว่าของใครดีกว่าของ
ขอขอบคุณพันตำรวจโทเสกสิริภาคอัดรองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสภ.ดงเจริญจังหวัดพิจิตรเจ้าของเรื่องเปิดโชว์ทั้งคู่